สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ แหม วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ วันนี้ก็มาขอแก้มือหน่อยนะครับเนาะ หลังจากที่รัฐบาลก็ แหม ทำไมไม่มา 50 เนาะ 7005 ก็ยังดีเนาะ แหม ออก 51 ล่างด้วยอีกนะ เฉียดแต้มเดียวนะครับ วันนี้ก็มีตัวเลขมาฝากนะครับ มันก็น่าจะไปเวียงจันทน์นะครับเนาะ วันนี้ไปเที่ยวเวียงจันทน์กันนะครับเนาะ ก็วันนี้อัปเดตนะครับ การก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังเดินงานไปเรื่อยๆ เนาะ ผ่านไป 1 เดือนแล้วนะครับเนาะ ก็สัญญา 2 เดือนนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะ ก็ท่านใดอยากจะ เขาเรียกอะไร ต่อยอดนะครับ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสรุปยอดนะครับ แล้วก็วันพระมะรืนก็พระอาจารย์ก็จะได้ประกาศยอด แล้วก็อนุโมทนาให้เทวดาได้ยินได้รับทราบนะครับเนาะ ก็เป็นปล่องสองชั้นนะครับ ในช่างก็กำลังดำเนินการเนาะ ก็ถือว่าเสร็จสมวัตถุประสงค์นะครับ ท่านใดอยากจะต่อยอดวันนี้นะครับ วันนี้พรุ่งนี้ยังทันนะครับเนาะ ก็ถือว่าจะปิดยอดแล้วนะครับเนาะ นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ปังๆ นะครับเนาะ เอาละครับเพื่อน FC ครับ เดี๋ยวเรามาเข้าฝันกันเลยนะครับเนาะ ก็วันที่คุณลุงเนาะ คุณลุงรูปหล่อให้ดูนาฬิกา วันนั้นไม่ได้พูดภาษาอีสานนะ แต่วันเนี้ย ความฝันวันเนี้ยน่ะ คุณลุงพูดเป็นภาษาอีสานอย่างเดียวเลยนะครับ คุยกับคุณแม่ฝันรวยเนาะ ก็คิดว่าน่าจะมาลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็คือในฝันนั้น คุณแม่เห็นคุณยาย ยายทวด ยายทวดอยู่บนบ้านเนี่ยนะ อยู่บนบ้านแล้วก็ยายทวดก็ทำเหมือนกับจะเสียใจนะ เหมือนท่านจะร้องไห้อะ จะกินหมากก็ไม่กิน แต่ว่ายายทวดเสียใจที่เลขไม่เข้าเนาะ เหมือนดึงเลขไม่อยู่อะนะ ก็เลยว่ามอบหมายให้ลุงอะ เป็นหน้าที่ของลุงและช่วงนี้ เพราะว่ายายเป็นแต่เลขรัฐบาลเนาะ เลขรายวันยายไม่รู้นะครับ ก็เลยบอกลุง ลุงก็มาหาคุณแม่นะครับ ก็ลุงนะก็เรียกคุณแม่ว่าคุณยายเหมือนกันเนาะ ก็บอกยายขุดหลุม ขุดหลุม เจ้าขุดหลุมเด้อ ขุดหลุม คุณแม่แกก็แปลก แกก็คือไม่ค่อยตอบลุง เวลาลุงถามอะไรจะพูดคำเดียวตลอด เหมือนลุงแกมีอำนาจ แต่แต่งตัวเหมือนคนธรรมดา เวลาลุงเขาพูดอะไรในความฝันคนจะฟังหมด ฟังลุง แล้วก็ยายขุดหลุมไป ขุดหลุม ขุดแล้วก็แต่งหลุม แต่งหลุมเป็นรูปวงกลมนะฮะ แต่งเป็นรูปวงกลมเลย ขนาดพื้นมันยังไม่เสมอก็ให้เอาเสียมทำให้หลุมให้เสมอเป็นรูปวงกลม ให้เสาะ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 ข้างๆ บอกว่าเดี๋ยว ผัวเก่าเจ้าสิมามื้ออื่นเด้อ อันนี้คือฝันคืนวันที่ 1 เลยเนาะ แหม คุณแม่ก็บอกว่า มันทำไมไม่ฝันก่อนหวยออกเนาะ เลขนี้ ก็ แล้วลุงก็บอกยายทวดว่า ยายทวด จะทำยังไงเนี่ยยายทวดเนี่ย แต่ก่อนเงินคุณยายเนี่ย คุณแม่น่ะมีเป็นแสนแสน ตอนเนี้ยหมดแล้วเหลือ 70,000 แล้วบ้านก็เป็นรูหมดอย่างเงี้ย ทำยังไงถึงจะพอยกบ้านใหม่ เฮ็ดจังใดสิพอเฮ็ดยกเฮือนใหม่ เพิ่นว่า ก็พูดเป็นภาษาอีสานเนาะ คุณแม่ก็ไม่ตอบ ไม่ได้อะไรนะ แกก็อยู่เฉย อันเนี้ยคือฝันนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ อ๋อ ลืมไป ยายทวดถามว่าขุดหลุมทำไม แกก็บอกขุดหลุมไว้เหมือนฝังคนตายนะ มันมีประเด็นให้คิดตรงที่หนึ่ง ฝันคนตาย ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ผัวเก่าสิกลับมานี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กัน นี่นะครับเพื่อน FC เนาะ เดี๋ยวดูก่อนข้างบน ขุดเสียมก็คือ 7 อาการขุดก็คือ 7 หลุมเป็น 0 คนตายก็เป็น 0 แน่ นี่แหละที่คุณแม่บอกว่าทำไมไม่ฝันก่อนหวยออก ส่วนบ้านเก่าเป็นรูนะครับ เป็นรู ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรูก็จะเป็น 80 เนาะ ที่เคยฝันมาเนาะ แล้วก็มีเงินเหลืออยู่ 70,000 จากเงินที่คุณแม่มีเป็นแสนก็หมดไป แล้วก็ผัวเก่าสิกลับมา แอดก็เลยคิดไปถึงวันนั้นลาวพัฒนาออก 7970 นะครับ ก็อันนี้ก็จัดชุด 3 ตัวดู เอ้ย 4 ตัวนะครับเนาะ เพราะลาวพัฒนาเขาจะเอา 2 ตัวหน้ามาเป็นเลข จะเอา 2 ตัวหน้ามาเป็นเลขอะไรอ่ะ จะเอา 2 ตัวหน้ามาเป็นเลขท้าย 2 ตัว ลืมไปนะครับเนาะ เพื่อน FC ก็จับ 8007 ได้เนาะ เอ้ย 807 เอานะ อันนี้ 708 อาจจะเป็น 0807 เนาะ บางทีแอดเขียนไม่ครบ อันนี้ก็ 8700 เพื่อท่านใดจับเล่น 3 ตัวนะครับ เด่นๆเลยก็คือนี่แหละครับ เงิน 70,000 เนาะ และก็อาการเสียมขุดหลุมเนี่ย ยังไงเด่นเลย ถ้า 2 ตัวก็ 70 80 แล้วก็ 00 นะ แต่ถือว่าตัดเล่นเนาะ ตัดเล่นให้ครบ ส่วนท่านใดจะไปก็ชุด 3 ตัว 4 ตัวก็ตัดเอาตรงนี้เนาะ สลับตำแหน่งเอา เผื่อว่าจะมาเนาะ ถือว่าแก้ตัวหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ คลิปนี้ ฝันนี้คุณแม่บอกคุณลุงพูดภาษาอีสานอย่างเดียวเลย ไอ้วันที่ให้ดูนาฬิกาไม่ได้พูดเป็นภาษาอีสานนะครับ พูดได้เว้าลาวเด้อ เนี่ย บอกว่ามื้ออื่น มื้ออื่นผัวเก่าเจ้าสิกลับมา ก็แปลว่าวันนี้นะครับ เอาละครับ ยังไงก็ต้องลองดูเนาะ ยังไงก็คงจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ลองเก็บไปลุ้นดูนะครับ